OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาแลกฟรีอีกแล้วนะครับผม แลกฟรีอีกแล้วนะรู้สึกว่าแพ็คเนี้ย จะแลกกันเยอะผมว่าไอแพ็ค speed เนี่ยนะแพ็คความเร็วแพ็คสายความเร็วเนี่ย ผมว่าน่าจะแลกกันเยอะ ส่วนตัวผมก็แลกเยอะมากเลยนะ ที่คิดไว้ก็คือน่าจะเอาทุกคนป่ะ ยกเว้น ปอตูกับเชสนี่ นะยกเว้นปอตูกับเชสนี่ที่เหลือผมว่าน่าจะเหมาว่ะ นะน่าจะเหมา เพราะว่าแม่งสายความเร็วทั้งหมดเลยนะสายความเร็วทั้งหมดเลยคลิปนี้มา โอกาฟอร์นะครับผมนะนูอาโอกาฟอร์คนนี้ก็ speed 99 speed ต้น 99เชื่อคือ มีแต่สายความเร็วอ่ะชุดเนี้ยแยกแลกไปยังไงก็คุ้มจริงๆแลกไปยังไงก็คุ้ม ถ้าแพ็คปกติแต่ก่อนเนี่ย มันจะแลกได้เต็มที่ก็คนหนึ่งสองคนนะครับผมที่พอใช้งานได้นะ แต่แพ็คนี้คือสายความเร็ว ใช้งานได้ทุกตัวแน่นอนนะมีแต่จี๊ดๆทั้งนั้น จี๊ดๆทั้งนั้น แต่ก็5ดาวนะใครที่5ดาวน้อยๆก็ อาจจะแลกได้แค่คนเดียวนะ แต่ผมก็เล่นหลายดีอ่ะ ผมเล่นหลายดีนะครับผมกระจายกระจายกันไปนะจะได้เล่นหลายคน โอเค โอกาฟอร์เวอร์ชันนี้ ไปนะครับผม ไปนะฮะ โอเค5ดาวนะครับผม5ดาวโนอาโอกาฟอร์โอกาฟอร์เนี่ยจริงๆมันมีหลายเวอร์ชันนะ มีกลางรุกก็มีนะครับผมกลางรุกก็มีสำหรับโอกาฟอร์แต่ว่าชั้นนี้หน้าเป้า goal poacher ด้วย มานะ goal poacher แลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผม สายความเร็วนะฮะแน่นอนว่าสายความเร็วมันได้เปรียบอยู่แล้ว ทุกอย่างนะครับผม ถ้าเป็นสายความเร็วเนี่ยได้เปรียบยังไงก็ได้เปรียบกองกลางปีกกองหน้ายังไงก็ได้เปรียบจริงๆนะครับผมเวลาสวนกลับอย่างเงี้ยผมว่าสบายนะมันไวอะคือสวนกลับได้น่ากลัว ผมว่า โอกาฟอร์มาอาดามาก็ถือว่าเร็วสมควรเลยนะครับผมโอกาฟอร์ นะฮะ up level ไปตัวอัพมีเยอะนะครับผมอุ้ย8อันเลยว่ะ ตัว up level มีค่อนข้างเยอะ นะฮะ ไม่พอ ไม่พอ โอเค โอเค สวย อัพ stat นะครับผม อัพ stat หาสูตรก่อน หาสูตรดีๆก่อน หาสูตรดีๆก่อนนะครับผม หาสูตรดีๆ97เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หาสูตรดีๆหาสูตรดีๆ มันผมจะได้สูตรหรือมั้ง หรือยังไง หรือยังไง เนี่ย เดี๋ยวเช็คสูตรใหม่ก่อนเอาที่มันชัวร์ๆและดีจริงๆนะครับผมเอาที่ชัวร์ๆและดีจริงๆนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะโอกาฟอร์ส่งบอล เลี้ยงบอลเดี๋ยวนะหาสูตรในเว็บก่อน หาสูตรในเว็บก่อน นะ หาสูตรข้างในเว็บ เลี้ยงบอลเหรอ ถ้าเพิ่มเลี้ยงบอลได้ก็ดีนะผมว่า นะ ถ้าเพิ่มเลี้ยงบอลได้แต่มันได้แข็งแกร่งนะโอกาฟอร์มันใส่มาทางแข็งแกร่งด้วยนะ นะแข็งแกร่ง เลี้ยงบอลจ่ายบอลที่ค่อนข้างน้อยจบสกอร์ถือว่าโอเคอยู่ นะถ้าเพิ่มจ่ายบอลเหรอ97 97นะ97เพิ่มครองบอล ก็ยัง97อยู่ดี ก็ยัง97อยู่ดีเพิ่ม aerial ก็ยัง97อยู่ดี คือมันแต่งได้หลายอย่างอยู่นะ มันปรับแต่งได้หลายอย่างอยู่นะ สำหรับ โอกาฟอร์เพิ่มจบสกอร์ จบสกอร์น่าจะตันแล้วมั้ง ก็97อยู่ดี นะ ถ้าจะให้เพิ่มจ่ายบอลดีกว่าป่ะ นะเพิ่มจ่ายบอลดีกว่า ผมว่าน่าจะโอเคว่าจ่ายบอลมันก็ไม่ได้ดีมากนะมาผมได้สุดแล้ว นะได้สุดแล้ว speed 99เหมือนเดิมนะครับผม speed 99 speed ต้อง99นะเพิ่มเติมคือจ่ายบอลที่ดีขึ้น นะมา จบสกอร์เนี่ยใส่ไป11เน้นๆอยู่นะ11 11จ่ายบอล5ครับผม จ่ายบอล5จากเดิมจ่ายบอล1เพิ่มมาเป็น5นะก็ยังดี ก็ยังดีเลี้ยงบอลครองบอล4 4นะฮะเด็ก11ฮะ เด็ก11เด็ก11เด็ก11 โลเวอร์7โลเวอร์7นะแล้วก็มี หมดหรือยังเหลือ4เหรอ aerial 4 aerial 4เนี่ยมันได้แข็งแกร่งด้วยนะเนี่ยประมาณนี้ stat ค่อนข้างดีเลยว่ะ นะเกมรุกครองบอลจ่ายบอลพอได้จบสกอร์82ถือว่าโอเคเลย นะแล้วก็ speed เนี่ยตันอยู่แล้วนะ speed พลังงานยิงกระโดดแข็งแกร่ง balance stamina ตรงเนี้ยคือสุดอยู่นะได้93ได้93นะถ้ารวม boost จะได้97ไหมอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ นะครับผม97นะ97แบบสวยๆ97แบบสวยๆนะครับผม stat goal poacher นะครับผมยืนปีกขวาปีกซ้ายได้หน้าเป้านะครับผมเนี่ย ค่อนข้างดีอยู่นะ นะ speed 99 นะครับผม speed 99 speed ต้น 99 นะก็ต้องบอกว่าแพ็คเนี้ยคือมันสายความเร็วอยู่แล้วนะแพ็คนี้มันสายความเร็วอยู่แล้วไม่ speed ก็ speed ต้นอ่ะที่มัน 99 นะแต่ส่วนใหญ่มันจะ balance กันนะครับผมทุกตัวในแพ็คนี้ถือว่าน่าแลกพอสมควรโอกาฟอร์99 เนี่ยแน่นอนว่าได้เปรียบแน่นอนเวลาวิ่งเร็วเนี่ยมันดีกว่าวิ่งช้าได้แน่เวลาหลุดเดี่ยวเนี่ยคือโอกาสได้ยิงเนี่ย 100% แน่นอนเพราะว่ากล้องหลังยังไงก็ไม่ทันแต่ถ้าวิ่งช้าเนี่ยโอกาสยิงน้อยมากจริงๆนะที่เล่นมาคือโดนเบียดง่ายแต่ถ้าวิ่งเร็วไปก่อนเนี่ย หลุดยังไงก็หลุดอยู่ที่ว่าจะยิงเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเองนะพลังงานยิงได้กระโดดได้แข็งแกร่งได้ด้วยนะครับผม balance ดีแล้วก็ stamina พอได้อยู่นะ stamina นะครับผมโอเค skill ก็ flip flap sharp turn นะ cut behind turn sole control ปั่นโค้งก็มาชิปบอลนะ ยิงลูก hook ยิงท่ายากตอกส้น super sub เออว่ะ super sub น่าจะเจียวอยู่นะจากความเร็วอย่างเงี้ยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับโอกาฟอร์นะครับผมแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มเพราะว่าได้สายความเร็วมาแบบ 99 อ่ะถือว่าคุ้มแน่นอนนะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นไลฟ์บ๊ายบาย let's go.